สวัสดีครับ มืด <coughs> หน้าก็มืดนะครับ ก็นะครับมาพูดเรื่อง เออนครพนมนะครับ ไปดูข่าวเนาะ ดูข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับ ไทยโพสต์นะครับ นครพนม เข้มสกัด โรคไอที่ว่านี่แหละครับ งัดพรบโรคติดต่อ ออกจากบ้านไม่สวมหน้ากากอนามัย เจอปรับ สองหมื่น นะครับผม <laughs> ฟังต่อนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ปี หกสาม ที่ผ่านมาเนี่ย ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนมนะครับ สสจ นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นประธานในการประชุม คณะกรรมการป้องกันโรคติดต่อมีนายแพทย์ จินพิพัฒน์ชูปัญญาเนาะ ผม ผม ผมไม่อ่านหมดนะครับ เดี๋ยวจะดูเนื้อข่าวนะครับ มีการประชุมกันนะครับ ทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเนาะนะครับ ทั้งอบจ ทั้ง เทศบาลเมือง ทั้งหน่วยงานตำรวจนะครับ เพื่อหารือผ่อนคลายล็อก การเข้าออกนครพนมนะครับ ท่านผู้ว่าเปิดเผยว่านะครับ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมามีคณะรัฐมนตรี มีมติคณะรัฐมนตรีนะครับ มีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ การควบคุมการเดินทางเข้าออกนะครับ ในราชอาณาจักรนะครับ เคหสถานตั้งแต่ สี่ทุ่มไปถึงตีสี่นะครับ การงดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่ระหว่างจังหวัดสู่จังหวัดนะครับ แล้วก็การจัดจัดกิจกรรมต่างๆที่มีคนหมู่มากเนาะ เดี๋ยวดูเนื้อข่าวนะครับว่ายังไงนะครับ ประเด็นหลักเนี่ยผมจะ ผมจะคุยเรื่อง <laughs> การไม่สวมหน้ากากนะครับ เนาะ เขาว่ายังไงดูสิ เอ่อ ไม่ให้มีการข้ามเนาะ ระหว่างพรมแดนนะครับ ข้ามข้ามไปเนาะเนื้อข่าวเยอะมากๆ ในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ มาตรการต่างๆที่กำหนดไว้จะครบกำหนดในวันนี้จึงมีการประชุมนะครับต่างๆนะครับทั้งทางผู้ว่าการจังหวัดเนาะ ประชุม ผมอ่านไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านเยอะมัน มันไม่ไหวครับ ท่านผู้ว่าว่าในหลักยังคงมาตรการในการปิดสถานที่ต่างๆต่อไปอีกสิบห้าวันนะครับ นี่คือนครพนมนะครับ ถึงสิบห้าพฤษภาเนาะ เพื่อจะดูความชัดเจน ในการแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า เนาะ ผมพยายามจะไม่ใช้คำนี้นะเพราะผิดกฎ YouTube หนึ่งพฤษภานี้ไม่มีการ ไม่มีการขออนุญาตแต่ต้องหยุดลงให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่าไปที่ไหน ก่อนไป ก่อนที่จะมานครพนมภายในสิบสี่วันท่านไปไหนบ้างอะไรเงี้ยต้องให้ข้อมูลนะครับ อ่ะว่ากันไปเนาะ โอ้โหเนื้อข่าวเยอะมากมาก อ่านกันเป็นว่าเล่นเลย ไอ้ที่ประเด็นที่บอกว่านะครับที่ จะให้ ถูกปรับ สองหมื่น เนี่ยคือผู้ที่ลืม ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ <laughs> เอาเอามาตรการมาใช้อย่างเด็ดขาดเลยนะครับ มันขัดขัดกับเงิน สองพัน เงิน ห้าพัน ที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับหลายๆคนประสบปัญหา นะครับประสบปัญหาเรื่อง การทำเรื่องแล้วนะครับผ่านมาเป็นเดือนเดือนกว่านะครับยังไม่ได้เงินกันเลยก็มี นะครับส่วนผู้ที่ได้ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ สมมุติว่าเนาะ ใครก็กลัวโรคเหมือนกันหมดนั่นแหละครับทุกๆคนครับ แม้แต่ผมเองไปไหนมาไหนผมก็ต้องถืออยู่แล้วนะครับ ไม่ว่า จะเป็นช่วง โรคระบาดหรือไม่ยังไงก็ตามเราก็ต้องรักษาสุขภาพเราอยู่แล้วนะครับ แต่บางทีเนี่ยมันอาจจะลืมเนาะ อย่างวันก่อนเนี่ยผมพาแม่ไปธุระนะครับ แม่ลืม ถือไปด้วย ทีนี้ไปเติมน้ำมันจะไปขอซื้อในปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันจะขายผืนละร้อยครับ ผมบอกไม่ซื้อครับมันแพงเกิน แพงเวอร์ครับไม่บอกด้วยปั๊มน้ำมันไหนเดี๋ยวเขาจะเสียหายนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็ตกอกตกใจผมก็เลยทำไงรู้ไหมของผมเนี่ยมีสองอัน ผมก็เลยให้แม่ถือไว้แต่แต่ไม่ให้แม่ใช้หรอกเพราะว่า ของผมจำใส่อะไรใส่แล้วนะครับ ให้กำไว้ นะครับก็ไม่ได้ลงจากรถ นี่แหละครับเป็นปัญหาแบบ คือ มาตรการเนี้ยจะออกมาเพื่อขู่เข็นประชาชนให้เขากลัว นะครับให้เป็นมาตรฐานให้เขากลัว ให้เขารู้สึกว่า โอ้โหนครพนมเนี่ย เด็ดขาด ผมว่ามันไม่ตรงประเด็นนะครับ มันไม่ตรงประเด็น สำหรับผมเองผมใส่ตลอดอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ นะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับก็คืออยากจะพูด นะครับอยากจะพูดว่า เอ่อ ตั้งแต่เริ่มมีโรคระบาดมาเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับ ระบบการจัดการต่างๆเนี่ย ไม่ค่อยโอเคนะครับ นะครับ ดีไหมดีครับ แต่ว่ามันก็ต้องอารมณ์อร่วยมันก็ต้องดูกันนะครับบางที่นะผมเห็นเอาดินไปถมถนน บ้าบอคอแตกแล้วครับ ถนน เออเกิดคนมีคนจะตายห่าขึ้นมาทำไงล่ะครับ เออ ทำไงเอาเครื่องบินมารับเหรอ คือคุณมีเอ่อ กำลังเจ้าหน้าที่กำลัง ที่จะใช้งานได้อยู่แล้วครับก็มีเงินเดือนนะครับ ก็เข้าด่านกันไปสิ เออบอกว่าทำงานหนัก เออใช่ ทำงานหนักก็มีค่าตอบแทนครับทุกคนมี เอ่อทำงานแล้วก็ต้องมีค่าตอบแทนทั้งนั้นนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงว่า ตำหนิเจ้าหน้าที่นะเห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับ แต่หลักการปฏิบัติของผู้บริหารนะครับ ไม่ถูกครับผม ไม่ถูกต้องเสมอไปนะครับ คือบางที ล้างเมืองล้างจังหวัด ก็ล้างแต่นครพนมนั่นนะครับในตัวจังหวัดนั่นแหละ นะครับส่วนอำเภอต่างๆ จุดชุมชนต่างๆกว่าจะมาถึงครับ ไม่รู้อะไรครับ ผมว่าตัวจังหวัดนครพนมเป็นสถานที่สะอาดปลอดภัยครับบนเมืองหน้าด่าน ลมพัดผ่านอากาศก็ร้อนนะครับ มันไม่มีหรอกครับ อย่าไปกลัวกันขนาดนั้นแต่ว่า ควรจะมองให้มันทั่วนะครับพื้นที่ที่มันเป็นตลาดที่มันชุกชุมที่คนเยอะแยะ ห้างสรรพสินค้าอะไรเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยสำคัญกว่าครับผมสำคัญมากๆในห้างสรรพสินค้าในมินิมาร์ทที่เปิดแอร์นะครับความเย็น นะครับไม่ใช่ จะไป อะไรขนาดนั้นนะครับนี่ผมพูดยาวเลยนะในเรื่องไอ้ ปรับสองหมื่นเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยโอ้ คือเข้าใจว่าอยากจะให้ประชาชนปลอดภัย รู้จิตสำนึกในการ ต้องพกต้องใช้ต้อง ปิดบังหน้าตัวเองนะครับ ผมไม่ตอนนี้ผมไม่ใช้นะครับผมผมนั่งอยู่คนเดียวกลางทุ่งนาครับ บ้านอยู่กลางทุ่งนาเนี่ย แล้วถ่ายทอดถ่ายคลิปทำคลิป ผมจะใส่ทำไมนะครับมันไม่ใช่เรื่องนะครับ นอกจากผมออกจากตรงนี้ไปพบผู้คนผมถึงจะใส่ป้องกันคนอื่นโดนเราป้องกันเราไปโดนคนอื่นเพราะเขากลัวเราจะมีเชื้อหรือเปล่า เนี่ยนะครับ นี่ผมเห็น ผมก็ไม่ใช่ว่าคนไม่มีความรู้นะครับ นะ <laughs> ก็ ก็รู้บ้างอยู่ครับ นะครับฝากถึงนะครับ เอ่อ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ช่วยกันดูบ้านเมืองของเรานะครับ ผมว่า ทุกคนประสบปัญหากันหมดแหละครับ แต่ปัญหาตอนนี้มันกระจุกตัวที่เมืองหลวงนะครับที่ สถานที่ที่คนไปติดเชื้อมาก็คือสถานที่ท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยว ที่มันเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ แต่บ้านนอกคอกนาของเราโดนผลกระทบไปหมดนะครับ เนี่ยลองดูนะครับ ถ้าใครลืมเนี่ย เงินห้าพันยังไม่ได้มาเป็นเดือนแล้ว นี่ยังไม่ต้องเสียสองหมื่นอีกนะครับ เอาเงินที่ไหนมาจ่ายเขาล่ะ โดนข้อหานะครับ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ เขาตั้ง พรบอะไรขึ้นมาแบบเนี้ย เพื่อจะให้ ชาวบ้านต้องจ่ายนะครับ มัดมือชกนะครับผม กลายเป็นว่าทุกข์เข้าไปอีกแล้วครับ แทนที่จะได้รับความช่วยเหลือนะครับ นะนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับผม